เอาละครับ ยกที่3ปล่อยตัวครับ คู่แรกวันนี้ครับมวยไทยพลังใหม่ <coughs> ตอนนี้ยกที่3ครับผม ฝ่ายแดงนี่ก็ เจ้าเพชรทองคำเด่นเพชรสีทองนะครับผม น้ำมันนี่ก็เจ้า คูโบต้าเดิมเมื่อตอนนี้ก็เปลี่ยนสีเสื้อเป็นเจ้าเพชรน้องเนยโอ้โห หล่นไปเลยครับฝ่ายแดงเจ้าเพชรทองคำนะครับผม เอาครับขึ้นมาใหม่ครับผมมาเตะขวาไปที่นึงลำตัว เพชรน้องเนยเตะซ้ายขึ้นเอาละครับรุ่นน้องใจร้อนเลยเตะขวาไปที่นึง เอาละครับ เพชรทองคำขยโยเข้าหาขยโยเข้าหาครับผม โอ้ครับรุ่นพี่ฝ่ายน้ำเงินนี่ก็เก๋าเหลือเกินครับยืนมวยจะนิ่งเหลือเกินครับฝ่ายน้ำเงินเจ้าเพชรน้องเนย โอ้ย โอ้ยเอาละครับเจ้าเพชรโอ้หล่นเลยครับผม หล่นเลยฝ่ายแดงนะจ๊ะเจ้าเพชรทองคำโดนกำปั้นรัวเข้าไปชุดนี้นะครับผม กรรมการก็สั่งเข้ามุมเลยนะครับผม เอาครับรุ่นน้องโดนนับ8เข้าไปแล้ว เอาครับอีกชุดหนึ่งว่าไงครับเจ้าเพชร เร่งโอ้สปีดมันเลยครับเอาโอ้ย เอาครับเร่งมากหรือเปล่าฝ่ายน้ำเงิน เอาแล้วเปิดมาต้นเกมก็โดนนับ8ไปแล้วเจ้าเพชรทองคำ เหนื่อยแล้วครับงานนี้นะครับผม ติดเบรกไว้เอาแล้วฟื้นแล้วฝ่ายแดงเตะซ้าย จะโดนอีกหรือเปล่าครับเร่งเหมือนกันยายฝ่ายน้ำเงินโอ้ยโดนอีกแล้วเรียบร้อยครับดอกนี้กรรมการยุติการชกเลยนะครับผม เอาแล้วครับเจ้าเพชรน้องเนยนกเขากม11ก็เป็นฝ่ายชนะนกไปในยกที่3นะครับผม โอเคนะครับ